ค่ะทุกคนทำเอา FC แฟนคลับกดไลค์กดแชร์กันแบบรัวๆนะครับ เพจดังอย่าง Thailand Box Office and Entertainment ได้ออกมาเปิดเผยรายได้ภาพยนตร์ที่เข้าฉายในขณะนี้ล่าสุดนะครับ วันนี้ต้องขอแสดงความยินดีครับกับทีมผู้สร้างทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับ ภาพยนตร์คายอ้อยังเป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดของภาพยนตร์ไทย ตอนนี้ได้ไปถึง 85 ล้านบาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยและฝากทุกคนนะครับคอมเมนต์มาแสดงความยินดีกับบอสโจยมนินทร์และทีมผู้สร้างกันทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับ ซึ่งสัปดาห์ก่อนครับทุกคนเนาะในช่วงวันแม่ ทางด้าน Thailand Box Office and Entertainment เนี่ยได้ออกมาอัปเดตรายได้ภาพยนตร์คายอ้ออยู่ที่ 82.8 ล้านบาท เพราะฉะนั้นวันนี้ขึ้นมาอีกหลายล้านบาทเลยทีเดียวครับทุกคนและบัตรในช่วงนี้ถูกมากๆ ใครที่ยังไม่ได้ชมภาพยนตร์คายอ้ออยากจะให้ไปชมกันเยอะๆเนาะทุกคนในโรงภาพยนตร์ และหลายพื้นที่ในวันหยุดและวันนี้คนก็ยังไปชมภาพยนตร์คายอ้อกันอย่างแน่น ๆ อยู่เลยนะครับ เรามาอัปเดตหนังเรื่องอื่นกันบ้างครับทุกคนที่เข้าฉายในขณะนี้นะครับท่าแร่อยู่ที่ 28.7 ล้านบาทนะครับ เทยไทยบ้านเดอะซีรีส์ครับทุกคนเพิ่งเข้าฉายเมื่อสัปดาห์ก่อน ตอนนี้ทำรายได้ไปถึง 7.8 ล้านบาท น่ารักมากมากมากนะครับ เป็นหนังของพี่หม่ำจ๊กมก ตอนนี้ทำรายได้ไป 50.6 ล้านบาท และภาพยนตร์คายอ้อครับทุกคนเป็นภาพยนตร์ของคนอีสาน เป็นเรื่องแรกของบอสโจยมนินทร์นะครับ และเป็นเรื่องแรกที่พี่ใหม่ภาวัตเนี่ยกำกับภาพยนตร์อีสานทำรายได้ไปถึง 85 ล้านบาท โอ้โห เป็นตัวเลขที่สูงมากๆครับทุกคนและบอสโจยมนินทร์ตอนนี้ยังไม่ได้รวบรวมรายได้ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวจะต้องไปขายตรงนั้นตรงนี้อีกครับทุกคนรวมรายได้เดี๋ยวอิมคาดว่าเผลอๆน่าจะแตะไปถึง 100 ล้านบาททั่วประเทศแล้วในตอนนี้ เห็นบอกว่าเขาจะมีเปิดเผยในกลุ่มปิดด้วยวันนี้ก็ต้องมารอฟังจากปากบอสโจยมนินทร์นะครับว่าภาพยนตร์คายอ้อเนี่ยรวมรายได้ทั้งหมดแล้วทั่วประเทศ หรือว่าในทุกๆ แพลตฟอร์มเนี่ยได้ไปถึง 100 ล้านบาทหรือยังครับ เสี่ยนนท์นะครับจะได้บวชหรือเปล่าก็ต้องมารอลุ้นกันนั่นเองครับทุกคน และแน่นอนว่าวันนี้นะครับคนเนี่ยในหลาย ๆ พื้นที่ไปชมภาพยนตร์คายอ้อกันแน่นอีกเช่นเคยนะครับยิ่งเมื่อวานนี้เป็นช่วงวันหยุดครับโอ้โหแฟชั่นไอซ์แลนด์ครับทุกคนต้องบอกว่าคนแน่นทุก ๆ รอบจริง ๆ นะครับก็อยากให้ทุกคนไปชมเนาะเพราะว่าในช่วงนี้เป็นช่วงที่บัตรภาพยนตร์เนี่ยถูกมากๆ เหลือแค่ 69 บาทเท่านั้นเนาะเข้าไปชมกันเยอะๆก็แล้วกันครับทุกคนสำหรับภาพยนตร์คายอ้อครับถือว่าเป็นความภูมิใจของคนอีสาน และเป็นความภูมิใจของแฟนเพลงหมอลำนะครับแล้วก็คอหนังที่คนอีสาน แล้วก็ในวงการหมอลำเนี่ยมาทำภาพยนตร์เรื่องแรก และประสบความสำเร็จขนาดนี้หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า ถ้าไม่มีเหตุการณ์สงคราม ถ้าไม่มีการเศรษฐกิจบ้านเมืองอะไรต่างๆ เชื่อว่าภาพยนตร์คายอ้อเนี่ยแตะไปหลายร้อยล้านบาทแล้วครับทุกคนแต่อย่างที่บอกนั่นแหละครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราไม่สามารถควบคุมได้นะครับอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดใช่ไหมครับคายอ้อนี่ก็ถือว่ามาพร้อมๆกับสงคราม แต่ก็ ไม่สามารถนะครับต้านกระแสคายอ้อได้อยู่จริงๆครับศิลปินดาราทั่วประเทศที่ได้ออกมาโพสต์ถึงคายอ้อว่าคายอ้อคืออะไรนะครับและคนทุกภาคส่วนจริงๆครับทุกคนที่เข้าไปชมภาพยนตร์คายอ้อไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคใต้เชียงใหม่เชียงรายรวมถึงพิษณุโลกในวันนี้นะครับแล้วก็หาดใหญ่สงขลาโอ้โหทุกคนนับว่าเป็นปรากฏการณ์มากๆเลยที่คนเนี่ยไปชมภาพยนตร์คายอ้อและอยากจะรู้ถึงศิลปะวัฒนธรรมของอีสานนะครับรวมถึงกระแสปากต่อปากด้วยเนาะทุกคนที่หลายคนเนี่ยเอาไปพูดกันว่าหนังเรื่องนี้สนุกยังไงมีแง่คิดยังไงใช่ไหมทุกคนก็เกิดกลายเป็นกระแสปากต่อปากและในช่วงหนึ่งครับต้องบอกว่าใครที่ติดแฮชแท็กภาพยนตร์คายอ้อเนี่ยโอ้โหทุกคนวิวพุ่งกันทุกคนจริงๆนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไม FC แฟนคลับหรือว่าคอหนังต่างๆที่เข้าไปชมภาพยนตร์คายอ้อเนี่ยเวลาไปถ่ายเวลาไปดูหนังเนี่ยจะมีการถ่ายรูปในขณะที่ตัวเองไปดูแล้วก็ติดแฮชแท็กคายอ้อเพราะว่าบอสโจไปกดแชร์ให้คนในองค์กรไปกดแชร์ให้นี่คือการโปรโมทที่ไม่เหมือนใครของบอสโจยมนินทร์จริงๆครับทุกคนก็ถือว่าอาจจะเป็นโมเดลในอนาคตก็ได้เนาะกับการโปรโมทภาพยนตร์ในอนาคตว่าเฮ้ยโปรโมทแบบบอสโจยมนินทร์เนี่ยก็ทำให้ภาพยนตร์เนี่ยกวาดรายได้ไปสูงเหมือนกันนะซึ่งบอสโจเองครับทุกคนเขาแบบตื่นมาก็โพสต์ก่อนนอนก็โพสต์ครับแล้วก็ทำโปสเตอร์ออกมาเนี่ยโอ้โหหลักล้านนะทุกคนแล้วก็เอาไปแจกให้กับ FC แฟนคลับที่มีรถประจำทางมีรถตู้รถทัวร์ต่างๆเอาไปติดช่วยกันโปรโมทครับทุกคนแล้วก็บอสโจเนี่ยคือเดินสายไปโปรโมททุกที่เลยทั้งรายการวิทยุรายการทีวีต่างๆที่เชิญไปนะครับก็ถือว่าทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยกลายเป็นกระแสแล้วก็กลายเป็นไวรัลขึ้นมาในขณะเดียวกันพี่แจ็ค The Ghost Radio ครับทุกคนที่เขาเป็นคนชำนาญในเรื่องของผีเขายังออกมาพูดถึงเลยว่าเอ้ยผมเดินไปทางไหนเนี่ยก็เจอแต่คำว่าคายอ้อคายอ้อจริงๆเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ครับก็ยินดีอีกหนึ่งรอบครับกับความสำเร็จของภาพยนตร์คายอ้อที่กวาดรายได้ไปถึง85ล้านบาทนะครับอีกนิดเดียว100ล้านบาทแล้วนะทุกคนเพราะฉะนั้นก็อยากให้ภาพยนตร์เรื่องนี้เนาะสำเร็จไปถึง100ล้านแต่ตอนนี้เชื่อว่าจะมีรายได้อย่างอื่นเข้ามาอย่างแน่นอนอย่างเช่นไปขายตามต่างประเทศนะครับสปป.ลาวหรือว่าต่างประเทศต่างๆ Netflix ต่างๆครับทุกคนซึ่งแน่นอนว่าจะทำรายได้ได้อีกอย่างเยอะแล้วก็มหาศาลอย่างแน่นอนครับทุกคนสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้เนาะก็ถือได้ว่าเป็นความภูมิใจของ FC แฟนคลับแล้วก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกด้วยที่น้องอุ๋งอิงน้องอ๋อมแอมนะครับแล้วก็ศิลปินหลายๆคนเลยที่มีส่วนร่วมในภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ถือว่ากอดคอกันปังหมดอะพระเอกตูมตามอย่างนี้ครับน้องเน็กนฤพลอย่างนี้ครับทุกคนที่ประสบความสำเร็จเนาะในเรื่องของการแสดงภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วก็ทำให้มีฐาน FC แฟนคลับคอหนังเนี่ยมาติดตามมากยิ่งขึ้นนะครับและที่สำคัญเลยคือเพลงประกอบภาพยนตร์เพราะๆนะครับที่ขับร้องโดยอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงอย่างเพชรชาวดินก็ประสบความสำเร็จไปด้วยตอนนี้ยังอยู่ในชาร์ตอันดับหนึ่งของหลายๆคลื่นหลายๆเรดิโอด้วยนั่นเองครับทุกคนเนาะรวมถึงภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยถูกพูดถึงเยอะมากๆสำหรับบทบาทการแสดงของน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงในการร้องเพลงเพชรชาวดินครับทุกคนที่น้องแบบว่าโอ้โหทรงพลังมากๆและยิ่งไปฟังในโรงภาพยนตร์เนี่ยเสียงคือ surround สุดๆครับทุกคนแล้วก็ได้ชมอุ๋งอิงในจอใหญ่ๆแบบนี้ครับทุกคนมันเป็นอะไรที่แบบ ขนลุกแล้วก็ทำให้หลายคนเนี่ยอยากดูแล้วอยากดูอีกจริงๆนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆครับอีกแค่5ล้านบาทเท่านั้นก็จะถึง90 ล้านแล้วนะเพราะฉะนั้นก็ต้องมารอลุ้นกันในสัปดาห์หน้าถ้าภาพยนตร์คายอ้อยังเข้าฉายอยู่ในโรงภาพยนตร์นะครับวิ่งข่าวกระแสว่าไม่น่าแหละครับอาจจะแตะไปถึง90 ล้าน100 ล้านนะทุกคนเนาะสำหรับสัปดาห์หน้าเพราะฉะนั้นก็มารวมพลังกันอีกครั้งหนึ่งเนาะจาก FC แฟนคลับบางคนบอกว่าไปดูประมาณ 5 6 7 รอบแล้วก็ยังไม่เบื่อเพราะว่าหนึ่งเลยได้ดูแบบโอ้โหนักแสดงทุกคนก็คือคุ้นหูคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะครับอินฟูอีสานอินฟูที่อยู่ในวงการลูกทุ่งหมอลำก็คือมารวมตัวกันจริงๆครับและบอสโจเขาจัดใหญ่ทุกมิติจริงๆเนาะไม่ว่าจะเป็นการไปรถโชว์พบปะนะครับทุกคน FC แฟนคลับรวมถึงการจัด gala premiere ออกมาเนี่ยก็ถือว่ายิ่งใหญ่มากๆทำให้เป็นกระแสแล้วก็เป็นไวรัลคนในวงการลูกทุ่งหมอลำก็คือมาหมดเลยทีเดียวครับในวันนั้นเนาะ โอ้โหปังมากๆจริงๆครับมีแต่คนพูดถึงคายอ้อคายอ้อนะครับ วันนี้ขอบคุณ Thailand Box Office and Entertainment มากๆครับที่ได้มีการนำเรื่องราวแล้วก็มีการแบบว่าบอกกล่าวเนาะสำหรับรายได้ของภาพยนตร์แต่ละเรื่องซึ่งตอนนี้ก็สนับสนุนภาพยนตร์ไทยครับใครอยากจะไปชมภาพยนตร์ไทยเรื่องไหนตอนนี้สามารถไปชมได้เลยเนาะทุกโรงภาพยนตร์นะครับไม่ว่าจะเป็นตลกอย่างเทยไทยบ้านเดอะซีรีส์ท่าแร่หนังสยองขวัญแล้วก็ คายอ้อยังอยู่ในโรงภาพยนตร์นะครับเข้าไปชมเข้าไปเชียร์กันเยอะๆก็แล้วกันเนาะทุกคนในส่วนของอิมเองเนี่ยน่าจะดูรอบที่8รอบที่9แล้วในตอนนี้เราดูแล้วเราก็ไม่เบื่อนะจากภาพยนตร์คายอ้อจริงๆนะครับจากคลิปนี้ก็ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้กับอิมข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับเป็นกำลังใจให้กับคายอ้อนะครับ